อย่าลืมกด subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปลาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทักทายพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ไม่ว่าจะรับชมนะคะ ผ่านช่องทางของ YouTube นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook อ่า หรือว่าจะเป็น TikTok อ่า หรือว่าจะเป็น ไลน์ เป็น ไอ จี นะคะ ก็สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะติดตามรับชมผ่านทางช่องทางไหนก็แล้วแต่นะคะ พี่ๆที่รับชมผ่านช่องทางของ Facebook ก็ Subscribe ค่ะ กดติดตามช่องนะคะ แล้วแตะที่กระดิ่งไว้ด้วยนะ สำหรับพี่ๆที่รับชมผ่านช่องทางนะคะ ของแฟนเพจ ก็สามารถกดติดตามกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ แฟนเพจของร้านเกจิมหาเวทนะคะ ศูนย์จองพระใหม่เครื่องรางของขลังได้เลย ก็ขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่ กดไลค์กดแชร์นะคะ ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆท่านเลย สำหรับวันนี้ค่ะ อ่า อีกหนึ่งรุ่น อีกหนึ่งรายการที่ฮอตฮิตมากๆเลยนะคะ แล้วรุ่นเขาก็เต็มไวหมดไวมากๆเลย สำหรับรุ่นนี้เป็นเสมาพยัคฆ์ปราบไพรี เก้าเก้า ค่ะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน ก็ เทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพเนาะ มีลูกศิษย์นะคะ ลูกศิษย์ศรัทธาเยอะแยะมากมายจริงๆ ทวีคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะ สำหรับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ หรือว่าวัดทานทหารเนาะ ที่จังหวัดนครสวรรค์คงณชั่วโมงนี้เวลานี้คงไม่มีท่านไหนนะปาว่าที่จะไม่รู้จักหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ อืม ก็หลวงพ่อพัดเนี่ยคือท่านเป็นเกจิสาย นครสวรรค์อยู่แล้วเนาะ ก็เป็นของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ โอ้แล้วก็เกจิเยอะแยะมากมายเลยค่ะ สืบสายวิชาของครูนะคะ ก็ไปศึกษาค้นหาค้นคว้านะคะ ได้ที่อาจารย์ Google เลยนะคะ เดี๋ยวน้องปาจะทำคลิปอยู่นะ แต่ <laughs> ยังไม่มีเวลาเลยต้องขอโทษจริงๆ เดี๋ยวจะทำคลิปเกี่ยวกับประวัตินะคะ ของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนให้นะคะ ตอนนี้ก็สามารถค้นหาได้ค่ะ ลองค้นหานะคะ จากอาจารย์กูดูได้เลยนะคะ Google นี่สุดยอดแล้วนะคะ ความรู้เยอะแยะมากมายเลย อ่า สำหรับรุ่นนี้ค่ะ เสมาพยัคฆ์ปราบไพลีก็หน้าตาก็เป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวน้องปาจะมาแนะนำนะคะ ข้างหลังเป็นแบบไหน ข้างหลังเป็นแบบนี้ อันนี้คือเหรียญที่เขาแจกศูนย์จอง อ่ะเดี๋ยวมาดูบินแป๊บนึง แจกศูนย์จองเนี่ยเขาให้ กระไหล่เงินลงยาราชา เดี๋ยวนะ กระไหล่เงินลงยาธงชาติค่ะ จีวร อ่า ลงยาธงชาติแล้วก็ลงยาจีวรนะคะ ขอบแดงซุ้มน้ำเงิน นี่ ตามนี้เลย นี่ สวยงาม สวยดีค่ะ สวยดี ด้านหลังนะคะ ก็ประมาณนี้ นี่ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะคะ นี่ ประมาณนี้ นี่ อันนี้เป็นเหรียญแจกศูนย์นะ อันนี้เป็นเหรียญแจกศูนย์นะ ไม่ต้องจีบ <laughs> ส่วนสองเหรียญนี้นะคะ น้องปลาแกะออกมาจากกองลุ้นนะคะ ด้านหลังนี้ทั้งหมดเป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะคะ นี่ที่ไม่ได้เขียนตัวเลขเนี่ยนะคะ ข้างหลังเนี่ยแถวหลังทั้งหมดคือรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชค พี่ๆหลากหลายท่านก็ยังคงสงสัยอยู่เหมือนกันว่าอะไรคือลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะคะ ก็อธิบายง่ายๆเลยค่ะ รายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคก็คือเขาซีลกล่องมาแบบเนี้ย ซีลกล่องมานะคะ ก็คือประมาณนี้อ่ะ เนี่ย อันเนี้ย อันนี้คือเขาซีลมานะคะ กันแกะ เนี่ย อันนี้คือรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชค แล้วก็กล่องทึบมา ซึ่งข้างในปาไม่รู้หรอกค่ะว่าปาจะแกะออกมาได้เนื้ออะไร ซึ่งน้องปาแกะออกมาแล้วก็คือได้เนื้อนี้ บางท่านน่ะอาจจะได้เนื้ออื่นที่เนื้อดีๆ แล้วแต่โชคนะคะ หรือบางท่านก็ได้แต่เนื้อล่างๆก็มี แล้วแต่โชคใครโชคมันเนาะ นี่เลยค่ะ เหรียญเสมานะคะ ทรงพิมพ์ก็สวยงามนะคะ ถือว่าโอเคอยู่ สวยสวย นี่ด้านหลังนะคะ ก็เป็นหนุมานนะคะ ขี่เสือ เสมาพยัคฆ์ปราบไพรี เก้าเก้า นะคะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน อันนี้เป็นเนื้อปีกเครื่องบินค่ะ เบา เบาดี ต่อไป นี่เลย อันนี้น่าจะเป็นทองทิพย์หรืออะไรนี่แหละ ปาไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่ง เพราะเขาไม่ได้ติดเนื้อรายการมานะคะ ก็ขอบบนเขียวนะคะ แล้วก็ขอบซุ้ม อ่า ขอบกระหนกเป็นสีแดง ลงยาแดง นี่ สวย ช่วงนี้เล็บแม่ค้าอาจจะไม่สวยหน่อยนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ล้างเล็บเลยค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้ทำเล็บดูสิ เพราะว่ามันเป็นสีเจล ซึ่งปาไม่ ปาไม่ เนี่ยเป็นครั้งแรกของการที่น้องปาไปทำเล็บที่ร้านนะ ทำเล็บ ปกติก็จะทาเอง แล้วสีที่น้องปาทาเองมันก็จะล้างง่าย เพราะมันเป็นสีธรรมดา แต่อันนี้คือเป็นสีเจล น้องปาไม่รู้ว่าเขาล้างยังไง ยังไม่ได้ลองเสิร์ชดู แต่ว่าเดี๋ยวต้องคงเอาไปให้ที่ร้านล้างอะค่ะ เพราะว่ามันใช้น้ำยาอะไรก็ไม่รู้ในการล้าง อ่ะก็ประมาณนี้นะคะ ก็มีรายการอะไรก็มีอันนี้น่าจะของลูกค้าแน่นอนทันมาแค่องค์เดียวนะคะ เป็นรายการที่สี่เนาะ รายการที่สี่เนี่ยเป็นเนื้อเงินลงยาแดงจีวรค่ะ ขอบน้ำเงินซุ้มน้ำเงินพื้นหลังแดง และด้านหน้านี้นะคะ ถ้าเป็นสี่แถวนี้เป็นสี่กล่องนี้นะคะ เป็นรายการกรรมการนะคะ อ่า เป็นกรรมการนะคะ ชุดกรรมการ ส่วนด้านหลังนี้แค่สามองค์อย่างนี้นะคะ เป็นชุดของขวัญนะคะ นี่เขาก็เขียนมาให้น้องปลาก็ยังดี <laughs> แล้วก็เนื้อนี้นะคะ รายการที่หกนะคะ นี่รายการที่หกรายการที่หกเป็นรายการเนื้ออัลปาก้าลงยาลายธงชาติค่ะ ยอดฮิตมากๆเลยสำหรับอัลปาก้าลงยาลายธงชาติ เนื้อนี้นี่อยากจะบอกว่าลูกค้าสนใจจองเยอะมากๆ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่นะ หมดก่อนเป็นอันดับแรกเลย ส่วนรายการที่เจ็ดค่ะ เป็นอัลปาก้าองค์ชุบทองแท้นะคะ ขอบแดงซุ้มน้ำเงิน พื้นหลังแดง ขออนุญาตยังไม่แกะนะคะ ขออนุญาตยังไม่แกะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องปาต้องจัดส่งให้ลูกค้าก่อนนะคะ ต้องจัดส่งให้ลูกค้าก่อนนะคะ ส่วนรายการนี้มีแค่องค์เดียวคือรายการที่แปด นี่แค่องค์เดียวรายการที่แปดรู้สึกว่าจะเป็น สามเค ค่ะ เนื้อ สามเค ชุดของขวัญนะคะ สามองค์เนี่ยเขาก็จะมีเป็นเซตของอัลปาก้าทั้งหมดเลย อ่า เป็นเซตอัลปาก้าก็แตกต่างกันที่การลงยานะคะ การลงยาแดงเขียวฟ้าอะไรเงี้ย สีฟ้าก็เป็นสีวันเกิดของหลวงพ่อ เพราะหลวงพ่อท่าน อ่า ท่านเกิดวันศุกร์ อ่า นะคะ ส่วนชุดกรรมการนะคะ มีสี่องค์นะคะ เป็นเนื้อนวะหน้ากากเงิน เป็นเนื้อสตะหน้ากากเงิน อ๋อ เป็นเซตของหน้ากากเงินทั้งหมดนะคะ สำหรับชุดกรรมการนะคะ ส่วนด้านหลังก็ตามนั้นเลยค่ะ เป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคค่ะ อ่ะ โอเค ครบถ้วนเนาะ เดี๋ยวน้องปลาจะส่งให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ อ่า มาอัดคลิปอีกทีนึง เหลือหรือไม่เหลืออะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวมาอัดคลิปในช่วงของพระเครื่องมหาเวทอีกรอบนึงเนาะ ก็จะแกะให้ดูนะคะว่า เอ่อ รายการที่เจ็ดเป็นยังไง ถ้าเหลือนะ รายการที่หกเป็นยังไง อ่า หรือว่าเหลือรายการลุ้นโชค รายการกรรมการหรืออะไรยังไงก็สอบถามกันมาดูอีกทีนึงเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ติดตามรับชม ศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวท สวัสดีค่ะ